เนื่องด้วยตำรา Minna no Nihongo chuukyuu หรือตำราระดับกลางของหนังสือ Minna no Nihongo เนี่ยไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นครูปอนก็เลยขอมาทำซีรีส์อธิบายไวยากรณ์ในหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทยให้ฟังครับ
และในไวยากรณ์บทที่ 12 ตอนที่ 2.2 นะครับ เป็นเรื่องของ うけみ動詞 นะหรือว่าคำกริยารูปถูกกระทำอีกแล้วนะครับ ตอนที่แล้วก็เรื่องนี้ แต่ว่าในตอนนี้จะเป็น ใช้กับคำกริยา他動詞หรือว่าสกรรมกริยา ซึ่งในระดับต้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าคำกริยารูปถูกกระทำเนี่ยมันใช้กับสกรรมกริยานะครับ แต่ว่าในระดับกลางเนี่ยจะมีการใช้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็เหมือนกับใน คลิปที่แล้วเลย นั่นก็คือเนี่ยครับคำพูดเดิมเลย ใช้กับประโยคที่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ประธานของประโยคเนี่ยหรือผู้พูดผู้เขียนเนี่ยรู้สึกไม่ดี ที่ เกิดจากคนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นคือไม่ใช่คนเนี่ยเป็นผู้ทำให้เกิดขึ้นนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมีผลกระทบกับตัวคนพูด หรือประธานของประโยคเนี่ยโดยตรงและทำให้ประธานของประโยคนั้นน่ะ รู้สึกแบบเนี้ย นะครับ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจเสียดายอะไรพวกเนี้ย นะ การเปลี่ยนฟอร์มก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเป็นประโยคปกติอย่างเงี้ย誰かがゴミを捨てましたนะมีคนทิ้งขยะนะครับ พอมาเปลี่ยนเป็นรูปถูกกระทำปุ๊บคำช่วยตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นนี้ด้วยนะครับ誰かにゴミを捨てられましたถ้าจะแปล ให้ถูกต้องก็แปลเหมือนกันเลยทั้งสองประโยคก็คือมีคนทิ้งขยะนะครับ แต่ว่าไอประโยคด้านขวาที่ทำเป็นรูปถูกกระทำเนี่ยหมายถึงว่า ไอเหตุการณ์คนที่ทิ้งขยะเนี่ยมัน ไปทำให้ประธานของประโยคเนี่ยรู้สึกไม่ดี นะครับ คนที่รู้สึกไม่ดีก็จะรู้สึกว่าถูกเหตุการณ์นี้กระทำ นะครับ อีก ประโยคนึงตรงนี้นะครับ隣の家の人が毎晩パーティーをしますนะก็เปลี่ยนเป็น隣の家の人に毎晩パーティーをされますนะตรงนี้ก็เหมือนเดิมเปลี่ยนคำช่วยกาตรงนี้เป็นคำช่วยนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นกริยาตรงนี้เป็นรูปถูกกระทำไป เวลาแปลก็แปลเหมือนกันก็คือคนข้างบ้านนะจัดปาร์ตี้ทุกคืนเลย ซึ่งไอเหตุการณ์ที่คนข้างบ้านจัดปาร์ตี้ทุกคืนเนี่ยก็ทำให้ประธานของประโยคเนี่ยรู้สึกรำคาญรู้สึกไม่ดีนั่นเองนะครับ ประธานของประโยคก็เลย มีความรู้สึกว่าถูกกระทำ ด้วยเหตุการณ์นี้นะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือสิ่งที่อยู่หน้านี้ตรงเนี้ยนะครับ เป็นคนที่ หรือเป็นสิ่งที่ ทำ action ตรงนี้นะครับ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนความไม่สบายใจอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า สังเกตตรงนี้ถ้าเกิดจะใช้ดาเลกะนะครับ ถ้าเกิด คนทำกริยาตรงนี้เป็นดาเลกะดาเลกะนี้ตรงนี้ อาจจะละก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้เหมือนกัน ในกรณีที่ ไม่ระบุคนที่ชัดเจนนะ แล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับข้อควรระวังก็เหมือนเดิมเหมือน ตอนที่แล้วเลยประธานของประโยคคือผู้ถูกกระทำเนี่ยจะต้องเป็นคนนะครับ มาดูประโยคตัวอย่าง3ประโยคกันเลยประโยคที่1ラーメン屋で店員にスープをこぼされて新しいズボンが汚れてしまったมาแปลประโยคด้านหน้าก่อนนะครับข้อความด้านหน้าบอกว่า พนักงานทำซุปหกใส่ที่ร้านราเมงนะครับอันนี้จะเห็นว่าใช้เป็นรูปถูกกระทำ นะครับโคโบซาเลเตะ นะ และตรงนี้ด้านหน้าคำช่วยนี้ตรงนี้เป็นสีแดงเห็นไหมครับข้างหน้าคำช่วยนี้เป็นคนเท่งอิงนะพนักงานในร้านนะครับนะเป็นคนทำซุปหกใส่นะครับหกใส่ตัวประธานของประโยคเนี่ย กางเกงนะกางเกงตัวใหม่เนี่ยก็เลย เลอะเทอะไปหมดเลย นะครับก็ทำให้เจ้าของกางเกงตัวนี้รู้สึกเดือดร้อนนะครับเพราะว่าถูกเหตุการณ์นี้กระทำถูกเหตุการณ์ที่พนักงานทำซุปตกหกใส่เนี่ย กระทำนั่นเอง ประโยคที่2駅の近くなので家の前に自転車やバイクを止められて困っていますเพราะว่ามันอยู่ใกล้สถานีรถไฟ ที่หน้าบ้านเนี่ยก็เลย มีจักรยานหรือว่าพวกมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดไว้ก็เลยลำบากคนที่ลำบากคือประธานของประโยคเนี่ยก็คงจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านที่ เจอเหตุการณ์เนี่ยกระทำนะครับก็คือใครก็ไม่รู้ล่ะเอาหลายคนเลยเอา จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์มาจอดเอาไว้ตรงนี้ก็เลยใช้เป็นรูปถูกกระทำโทเมลาเลเต จะสังเกตเห็นว่าคำช่วยนี้ตรงเนี้ยไม่ได้ทำเป็นสีแดงนะครับเนื่องจากว่าด้านหน้าตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่ จักรยานมอเตอร์ไซค์จอดนะครับไม่ใช่คนที่เอา จักรยานมอเตอร์ไซค์มาจอดเห็นไหมครับเพราะว่าเขาละทิ้งไง ถ้าจะใส่ก็คือใส่ตรงนี้ก็จะต้องเป็นดาเลกานิ นะครับก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือว่าสามารถละตรงนี้ได้ความหมายก็ไม่ เปลี่ยนไปนะครับ ตัวอย่างที่3店のシャッターにスプレーで落書きされて困っていますที่ชัตเตอร์ของร้านในชัตเตอร์ก็คือประตูแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ นะที่ประตูร้านเนี่ย โดนแล้วมี การ paint นะการวาดการเขียนกราฟฟิตี้นะด้วยสเปรย์นะครับที่ประตูนะ ก็เลย แย่เลยรู้สึกแย่เลยรู้สึกไม่ดีเลยก็คือคนที่ประธานของประโยชน์ที่รู้สึกไม่ดีเนี่ยก็คงจะเป็นเจ้าของร้านนะครับซึ่ง มาเจอ มาถูกกระทำด้วยเหตุการณ์เนี่ยนะเหตุการณ์ที่ทำกราฟฟิตี้หรือโดนกราฟฟิตี้โดนเขียนโดนวาดรูปโดน paint ประตูเล่นนะครับด้วยสีสเปรย์ก็เลยใช้เป็นเนี่ยครับ落書きされてนะเป็นรูปถูกกระทำและเหมือนเดิมก็คือคำช่วยนี้ตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นสีแดงเนื่องจากว่าไอ้ตรงข้างหน้านี้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่คนที่ไปพ่นสี แต่ว่ามันเป็นสถานที่เป็นตำแหน่งนะครับ ก็ถ้าจะใส่คนก็ต้องใส่ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นดาเลกานิเหมือนข้อที่2นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไวยากรณ์ในบทนี้ในตอนนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเอาไปใช้กันได้อย่างถูกต้องนะครับและพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ